คนขี้ลืมต้องไม่พลาด ทางออกที่ใช่เมื่อลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเป็นเรื่องสำคัญ แต่บางครั้งเราก็เกิดอาการลืมว่าเปลี่ยนไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หากไม่มั่นใจว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ก็สามารถลองดึงก้านวัดน้ำมัน มาเช็คว่าน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับไหน หากอยู่ในระดับใกล้ หรือต่ำกว่าขีด minimum หรือน้ำมันเครื่องเป็นสีดำ เป็นสัญญาณว่าควรทำการเปลี่ยนถ่ายโดยเร็ว หรือแวะไปที่ศูนย์บริการให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจเช็คเพื่อความมั่นใจ เพราะน้ำมันเครื่องมีอายุการใช้งานประมาณ หก เดือน แม้รถจะไม่ได้ใช้งานก็ตาม หากไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ อาจส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์ และเกิดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมตามมา ไม่พลาดระยะที่ใช่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ B-Quik เรามีแท็กเขียนระยะการเปลี่ยนถ่ายครั้งต่อไป ช่วยเตือนว่าต้องเปลี่ยนครั้งถัดไปที่เมื่อไหร่ และบัตรสะสมแต้ม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบ สี่ ครั้ง รับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งห้าสาม